สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามนี้ก็คือทำไมถ้าอยากได้ Calcium ต้องมีวิตามินดีด้วย สำหรับตัว Calcium เนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า มันช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง การดูดซึม Calcium จากอาหารเนี่ยเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กซึ่งการดูดซึมแบบนี้จะต้องอาศัยวิตามินดีเป็นตัวช่วยนะครับ ทีนี้ความต้องการ Calcium เนี่ยในแต่ละวันเนี่ย คือ 1,000 มิลลิกรัมนะครับและความต้องการวิตามินดีในแต่ละวันคือ 400 International Unit แต่เมื่ออายุมากขึ้นคือ 50 ปีขึ้นไปความต้องการ Calcium จะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 1,200 มิลลิกรัม และเมื่ออายุ 70 ปีขึ้นไปความต้องการวิตามินดีจะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 600 International Unit สำหรับประโยชน์ Calcium ต่อกระดูกเราก็ทราบกันแล้ว ตัววิตามินดีเองก็มีประโยชน์มากมายนะครับลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
จะให้ช่วยก็บอกมา อย่ามาเยอะ อย่ามัวแต่ทิฐิ ถึงจะเก่ง ถึงจะใหญ่ ถึงจะดังขนาดไหน ก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ให้ช่วยก็บอกมา ถึงฉันจะเล็กจิ๊บจอย ไม่เด่นไม่ดังอลังการ ไม่ใหญ่ไม่โตไม่โก้รู้ แต่ก็ไม่ไร้ค่า จะให้ช่วยก็บอกมา อย่ามัวแต่ลีลา เรื่องราชสีห์กับหนู เคยได้ยินไหม ถึงจะเล็กก็ยังเก่งกล้า ช่วยผู้ยิ่งใหญ่เจ้าป่า นิทานอีสปเราเรียนสอนกันมา ถึงใหญ่โตนักหนา ก็ควรรู้ค่าของคน